สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่จอยนะคะและ
และก็น้องฝนค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันดีคะฝน
วันนี้นะคะฝนนัดน้องๆไว้ค่ะ เราจะไปเก็บผักหวานกันค่ะพี่จอย
อืม นี่ก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันว่าผักหวานที่นี่อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
โอเค แต่เอ๊ะก่อนเราจะไปเก็บผักหวานเรายืนอยู่ที่ไหนนะเนี่ย
เราอยู่กันที่หน้าวัดหลวงพ่อปี้ค่ะพี่จอย ซึ่งวัดหลวงพ่อปี้เนี่ยนะคะ เป็นที่สักการะบูชาของชาวอำเภอบ้านด่านลานหอยค่ะ
โอเคไม่งั้นเราจะรอช้าอยู่ทำไมเราไปสักการะหลวงพ่อปี้เพื่อความเป็นสิริมงคลของเรา
ใช่ค่ะไปสักการะ สิริมงคล
เอ๊ะน้องฝนพี่ว่าเก้าโมงจะครึ่งแล้วนะเนี่ย
เก้าโมงแล้วค่ะพี่จอยฝนนัดน้องไว้ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
เอ๊ะรอเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งแล้วกันนะ
สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องคงมาแล้วน่ะใช่แล้วค่ะ
อ้าวใช่หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
พี่จอยคะนี่น้องฝนค่ะ แล้วก็น้องน้ำตาลที่จะไปกับเรา น้องๆสองคนคะนี่พี่จอย พี่จอยก็จะเดินทางไปกับเราด้วยค่ะวันนี้
อืมดีใจมากเลยที่ได้ไปกับพวกเราเนาะแต่เรา
น่ะ ตอนนี้มันก็สายแล้วใช่ไหมคะพี่จอย
เรารีบกันไปกันเลยดีไหม
ไปกันดีกว่าไหมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ คือนัดเพื่อนไว้อีกหนึ่งคนค่ะ เพื่อนอยู่ที่บ้านนะคะ คนนะคะ
อ้าว ใช่ฝนก็ลืมมีสามคนค่ะวันนี้
มีสามคน
เดี๋ยวเพื่อนคนนี้นะคะเขาจะพาเราไปเก็บผักหวานกันค่ะ
ค่ะค่ะเขาชื่ออุษานะคะ เขามีความรู้และเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องผักหวานมากเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่แวะรับเลยละกันเรารีบไปกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไปกันสาย
ไปเลยเด็กๆไป เออถึงแล้วเงียบจังเลยมีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ย
จ้า
อ่ะ โอ้มาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้า
เนี่ยค่ะ คืออุตสาค่ะ คนที่จะพาพวกพี่ไปเก็บผักหวานกันค่ะ
ค่ะ
สาอันนี้พี่จอย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ฝน สองคนนี้พวกเราจะต้องพาเขาไปเก็บผักหวานกันวันนี้
รบกวนหน่อยเนาะเพราะพี่เนี่ยอยากจะรู้วิธีการเก็บผักหวานแล้วก็ผักหวานขึ้นตรงไหน
แต่ว่าก่อนอื่นที่จะเข้าไปเนี่ยพี่อยากจะทราบว่าเออพี่จะไปกันแบบอย่างเงี้ยเลยอะไปเลยได้ไหมคะ
พอไหวไหม
ก็ไปได้ค่ะ แต่ต้องมีหมวก มีถุงย่ามหรือมีตะกร้าใส่
ถุงถุงย่ามก็ได้เอ๊ะแต่พวกพี่ไม่มีเลยน้ำตาลเอามาหรือเปล่าเอ่ยน้ำตาล อ่าแต่ตานี้เจ้าบ้านจะต้องเตรียมไว้หรือเปล่าคะเตรียมไว้เนาะ
มีค่ะหนูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วโหดีจังเลย
พี่ขอคนละตะกร้าได้ไหมคะพี่กะว่าจะเก็บไปขายด้วย
ได้ค่ะ
เออโอเค
งั้นเราไปเอาอุปกรณ์กันดีกว่าเนาะจะได้รีบไปไปค่ะเด็กๆ
เนาะ ค่ะ
ใช่เนี่ย
โอ้
ไหนอะ ฉันว่าจ๋าฉันว่าไหน
ใช่ใช่
เฮ้ยไหนอะ
น่าค่ะต้นผักหวานนะคะต้นนั้นเนาะ
หวาน
เจอละ
ค่ะ
ต้นแค่นี้
โอ้นี่เดินมาตั้งไกล
มันมีหลายระดับอะค่ะ ไม่ใช่แค่ระดับนี้ค่ะ มีหลายอย่างนะตรงเนี้ยค่ะ
เฮ้ยอุตส่าห์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงพี่เดินมาไกลเหนื่อยก็เหนื่อยเพิ่งเจอต้นเดียวเองส่วนใหญ่ผักหวานเนี่ยจะขึ้นลักษณะที่แบบนี้หรอหรือแบบไหนอะ
แบบนี้แหละค่ะ แบบเป็นเนินๆแบบมีจอมปลวกอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเป็นจอมปลวกไหนดูซิอ๋อ
แล้ว ตามแบบพื้นที่ราบๆเงี้ยมันจะไม่ขึ้นใช่ปะ
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้น
ถ้าถ้า ถ้าจะมาหาผักหวานต้องเล็งที่เป็นเนินๆไว้
ค่ะ เดินมาตั้งไกลนี่คือเราต้องขึ้นเนินอย่างเดียวใช่ไหมเราเข้าไปดูกันดีกว่านะ
ค่ะ
เนาะ
คะ
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดู
เด็กๆไปเลยเลยเลย
ต้นผักหวาน
ไหนไหนขอดูหน่อยสิ
อยากไหนไหนไหนพี่ดูบ้าง
ไหนเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยเป็นยังไงนะเนี่ย
นี่ค่ะ
นี่หรอ
ไอ้ นี่หรอที่มียอดอย่างนี้ให้
ค่ะ
ตัด
ให้น้ำตาลหรือว่าใครอะที่เก็บเป็นอะเก็บให้พี่ดูหน่อยสิ
เอาไม่
ไหนลองเก็บ
เด็ดเนี่ยค่ะเด็ดตรงนี้ค่ะ
จะได้สอนเด็ดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าใช้ อ๋องี้เหรอคะ
เด็ดได้ทุกกิ่งเลยหรือเปล่า
ได้ทุกกิ่งเลยค่ะ
งั้นเราก็เริ่มเก็บตั้งแต่ต้นนี้เลยดีกว่าไหมอ่า ไหนเด็กๆดูซิได้กันเยอะหรือเปล่าลองชูดูซิโอ้ยเก่งกันจัง
นี่ค่ะ
โอ้ย
เลยรู้สึกพี่จะได้น้อยที่สุดนะคะเนี่ย
รู้สึกว่า
โอ้นี่เจ้า
ได้เยอะค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
บ้านของเราได้เยอะมากเลยแสดงว่าชำนาญมากเลย
ค่ะ
โอ้โหเราพอหรือยังเราพอเราพอทำกับข้าวหรือยังเนี่ยแค่
ยังยังยังไม่หมด
ยัง
นี้ยัง
ยังพอยังคะ
ค่ะ
หรอไม่งั้นเราไปเก็บที่อื่นต่อดีไหมยังไม่
ยัง
ค่ะ
พอเลย
โอเค
อุ้ยเจอป้าพอดีเลย พี่จอยพี่ฝนเจอป้าแล้วค่ะ
ว้าว ว้าวเจอแล้วก็ช่วยกันเก็บเจอของจริงแล้วน้องฝนโอ้โหสวัสดีค่ะคุณป้า
เก็บเร็วๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะวันนี้
พอได้เลย
พอได้โอ้โห หาได้เยอะหรือยังอะ
คุณป้า นั่งขึ้นยานอยู่เลย
หามานานแล้วเนาะ
ค่ะ
มางั้นขอร่วมเก็บด้วยเลยนะ
เอาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เวลาไปเก็บผักหวานนี่ผักหวานส่วนใหญ่จะขึ้นแถวไหนอะคะ
บนเขาค่ะ
บนเขาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงตรงเนี้ยมีผักหวาน
ค่ะ มันจะมีมันจะเห็นเลยว่าใบออยแบบไฟไหม้อะมันจะออกสีเหลือง
แล้วจำเป็นไหมคะว่าต้องไปเขาลูกเนี้ยมีผักหวานหรือว่ามีทุกทุกที่
ๆมีทุกๆที่
เราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้แก่ พอที่จะเก็บมาได้แล้วหรือว่า ยอดต้องดูยังไงอะคะลักษณะการ
มัน มันสั้นกับยาวอ่ะ
สั้นกับยาว
อันนี้อันนี้จะยาวมันเวลาขนาดนี้มันจะเออจะสวยเนี่ย
พี่แมวเก็บมานานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยเก็บผักหวาน
ปี
อ๋อสิบหกปีคือทำกันมานานแล้วมีอยู่ที่นี่นานแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะจ้ะ สิบหกปี เริ่มซื้อมานะ
อืม
เมื่อก่อนก็มีคนอื่นมาซื้อเนาะ
เริ่มซื้อด้วย ผักหวานของเราที่ ลงมาแล้วเราจะไม่สามารถเอาไปขายได้เลยเราต้องมีการคัดเลือกก่อนใช่ไหมคะพี่แมวคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะอย่างย่อยอย่างย่อยๆนี่หนึ่งเกตและอย่างแต่งแล้วเนี่ยแต่งแล้ว
อันนี้คือเกรด เอ ของเราใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เกรด เอ นี่ตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อตอนนี้ส่งราคา แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทราคาส่งใช่ไหมคะ เอว่าแต่ผักหวานเนี่ยเราเก็บมาได้แล้วเราจะไปทำอะไรกันดีเพื่อเนี่ย
แกงไก่ใส่ผักหวาน
อืมแกงไก่ใส่ผักหวานอย่างเดียวหรออย่างเดียว
เจียวใส่มดแดง
ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงโอ้โหไม่งั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหมไปทำอาหารเนอะไป ทุกอย่างพร้อมแล้วว่าแต่เราจะทำอะไรกันก่อนดีเอ่ย
ไข่เจียวดีไหมคะง่ายสุด
ไข่เจียวง่ายสุดเลยใช่ไหม เป็นยังไงบ้างคะน้องฝน
ค่ะพี่จอยหลังจากวันนี้นะคะ ที่ฝนได้ไปเก็บผักหวานกับน้องๆมารู้สึกสนุกมากเลยค่ะพี่จอยซึ่งถือว่าทั้งหมดนี้นะคะ เป็นวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ค่ะ ถ้ามีเวลามากกว่านี้นะคะ พี่จอยและน้องฝนก็จะพาไปรู้จักของดีอื่นๆ ของอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะคะ
เช่น เห็ดโคน การทอผ้าและวิถีชีวิตแบบต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย